ครับผมโอ้มาเบิ่งพี่น้อง คักแน่คักแน่ล่าขึ้นมาแล้ว เออ โอ้เท้าเงาะ
ได้กำลังสิออกแล้วครับ
เงาะมาแล้วครับเงาะมาแล้ว
อันนี้บ่แม่นสวายเด้อ
ปลาหยังเนี่ย ปลาบึกครับบ่แม่นสวายเลยครับปลาบึกบึกปลา
ปล่อยครับรุ่นนี้ปล่อย
ปลาจะเทียบไป ปลาหมึกปลาบึกปลาบึกบ่ออึกกอบึก ปล่อยอยู่อัน ที่มันตัวใหญ่ๆอยู่น้ำแม่โขงเนาะ
แม่น
ปลาพี่น้องมึง อืดปลาบึกครับ
จกเบิ่งปากมันบ่
โอ้นี่ละกันตัวนี้ละเราอันทักทายเอาปล่อยปล่อยแล้วมันจังสิมีหมูยามนอนยามขึ้น
ปล่อยครับ นี่แล้วตาม
ปาดมึงพี่น้องมึง
ไปแล้วครับ
มึงไปแล้ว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 ฮึบ
เดี๋ยววางยังติดดิ
ฮึบฮึบโอ้โห
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเบิ่งละน้ำบ่ท่วมหลังเรา อืดไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่สามอันนี้ปลาปลาสวายป่ะนี่
สวายรุ่นเล็กครับ
แม่นครับพวกนี้
ไม่รุ่นนี้ปลาสวายเด้อ
รุ่นนี้ก็จะปล่อยเช่นกันครับ
ปล่อย
ลูกปลาสวายเขาขายตัวละ สองบาทสามบาทไหมพวก แต่ว่าลูกปลาบึกเขาขายตัวละแปดสิบนี้
อืม ตัวละเลยเห็นป่ะ นี่เอา ปล่อยครับ นี่ปลาสวายเด้อ ไปดูฮึบ
ปล่อย
ฮึบ ฮึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ติดหยัง อืมฝุ่นเฮ้ย จักกิโลตัวนี้สองโลเลยบ่ถึง สองโลได้อยู่ดิเนาะบ่แน่
โลกกว้าง
โลกลัวๆบ่เห็นสอง แล้วก็สิปล่อยแล้ว คืนสู่ธรรมชาติ บ่แม่นหยังดอก อ่าไป สิปล่อยแล้วแล้วครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งขนาด
จุ๊บปึ๊บอีก
นี่เรา นี่เรา
ว่า
เจ้าเมื่อย่ำไรมึง
กับสิประมาณเนี่ยล่ะยามเช้านี่ล่ะ
สิเอาปลาสวายใส่แช่แข็งไว้จักสองเจ้าแน่เนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นละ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  ก็ตื่นสวยๆเอาแล้วเฮา ปึ๊บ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 
ตกขึ้นมา
เออเอา
แม่มีแหเนาะโอ้
บ่คือบ่ฮู้จักละมองสิไปเจ้าจึงจะมาค้างเทะเลอยู่พี่ ไปทำแม่ปล่อยแล้วอ่ะ อ๋อมึงพี่น้อง โอ้คือหวกแท้ คือหวกเนาะ
เป็นปรับอุณหภูมิ
พี่ออว่าคือหอคือหยังคือหยังคือหยัง คือหวกบ่หวกกบ
ปรับอุณหภูมิร่างกาย
เออบ่บ่บ่ละเอานั่นนั่น
ท่านได้ไป
ตัวนั้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้
อ๋อ นี่คือสวาย ไปแล้ว
ที่ว่ามีคนเฮ็ดปลาบ่ครับอยู่บ้านพี่ว่า
ไปครับมึงมึง
บ่ บ่ บ้านเราบ่มีเลย เรียบร้อย
มันคุยนะครับ
ครับผม